BM-21 จรวดหลายลำกล้องจากยุคโซเวียต ที่ตอนนี้ถูกยิงใส่ชายแดนไทย มันแม่นขนาดไหนกันแน่ BM-21 หรือแกรดยิงได้ทีละ 40 ลูกใน 20 วินาที รัศมีทำลายล้างกว้างกว่า 1 กิโลเมตร แต่มันไม่ได้ออกแบบมาให้ยิงแม่นจุดเดียว แค่เล็งเป็นแนวแล้วกวาดทั้งพื้นที่ ระยะยิงไกลสุดประมาณ 20-40 กิโลเมตร แต่ความแม่นจะลดลงตามระยะ ถ้าเล็งพื้นที่เป้าหมายแบบหมู่บ้านหรือฐานทหาร ถือว่าอันตรายมาก แต่ถ้าจะยิงให้เจาะจงลงบ้านหลังเดียว บอกเลยว่ายาก BM-21 ไม่ใช่อาวุธแม่นยำจุดเดียว แต่มันออกแบบมาเพื่อยิงถล่มเป็นแนว สร้างผลกระทบวงกว้างในพริบตาเดียว แล้วทำไมกัมพูชาถึงใช้ BM-21 ยิงข้ามมาโดนชาวบ้านที่อยู่ติดชายแดน อันนี้ยังเป็นข้อสงสัยของหลายฝ่าย แชร์และกดติดตาม ไว้ฟังเรื่องราวดีๆ ตอนต่อไปนะคะ